เอ็น ไอ เอ ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เปิดตัวเนื้อโคคุณภาพสูง Lam Takhong Black Cow ธุรกิจที่ สาม ภายใต้โครงการนิลมังกร สิบเอ็กซ์ ดันแบรนด์เนื้อ local สู่ global กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ เอ็น ไอ เอ ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เปิดตัวธุรกิจที่ สาม ในโครงการนิลมังกร สิบเอ็กซ์ Lam Takhong Black Cow เนื้อโคคุณภาพสูง เพื่อเตรียมความพร้อมในการเติบโตสู่ตลาดทุน และยกระดับความสามารถด้านนวัตกรรม ให้ผู้ประกอบการในระดับภูมิภาค มียอดขายไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ภายในระยะเวลา สาม ปี รวมถึงสร้างโอกาสการต่อยอด ยกระดับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง เป็นดินแดนแห่งโคเนื้อพรีเมียม คิดผลิตขายและพัฒนาโคเนื้อที่มีคุณภาพที่จะช่วยเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว การบริโภค และการลงทุนในอุตสาหกรรมอาหาร หรืออุตสาหกรรมอื่นที่เกี่ยวข้องในอนาคต
และค่ะงานในวันนี้นะคะก็เกิดจากโครงการนิลมังกรนะที่สำนักงานทำมาทั้งหมด สอง รุ่นแล้วนะคะ เราก็มีการต่อยอดจากในรายการนิลมังกรว่าผู้ประกอบการที่มีความสามารถเนี่ยเราจะสามารถต่อยอดก็คือเป็นนิลมังกร สิบเอ็กซ์ ก็คือภายใน สาม ปีนะจะมียอดขาย หนึ่งร้อย ล้านบาทได้อย่างไรบ้าง ที่ผ่านมาเราก็คัดเลือกมาแล้ว สอง ผู้ประกอบการ วันนี้เนี่ยเป็นรายที่สามนะซึ่งรายที่สามเนี่ยเป็นรายที่เราเฝ้าจับตาดูอยู่ว่ามี potential ที่สูงมากๆ ก็คือโคดำลำตะคอง หรือวันนี้นะ rebrand ชื่อตัวเองเป็น Black Cow ลำตะคอง ซึ่งถือว่าเป็นของดีนะ เป็นเนื้อที่ผสมระหว่างโคไทยนะบวกกับเรื่องของแองกัสแล้วก็วากิวนะของญี่ปุ่น ฉะนั้นจึงได้ texture ที่มีคุณภาพที่เทียบเท่ากับต่างประเทศ ซึ่งเราได้ทดลองแล้วนะว่าเนื้อคุณภาพเนี่ยดีมากสามารถที่จะเทียบกับวากิวของต่างประเทศได้เลย ฉะนั้นโอกาสดีอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้เนื้อโคดำลำตะคอง หรือว่า Black Cow ลำตะคองเนี่ยเป็นแค่จุดรู้จักเล็กๆ ในพื้นที่ของโคราช เรารู้อยู่แล้วว่าแถวนั้นนครชัยบุรีเนี่ยเป็นจุดที่สามารถเลี้ยงโคได้ดี แต่เราอยากได้มีสายพันธุ์ที่ดี ที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยสุรนารีนะอุทยานวิทยาศาสตร์นะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเนี่ยช่วยในการที่ตั้งแต่สายพันธุ์อาหารการเลี้ยงเมียเฮียสูง เอ็น บี เค Farm ในการบ่มเพาะแล้วก็หาเครือข่ายวิสาหกิจทำในพื้นที่สำนักงานเราทำหน้าที่เป็นเชื่อมโยงนะในการนำผลงานเหล่านี้ออกสู่สายตาของประชาชน ผ่านรายการนิลมังกรสำนักงานเรามีส่วนในการที่บ่มเพาะผู้ประกอบการให้มีการเติบโตสูงนะฉะนั้นนิลมังกร สิบเอ็กซ์ อันนี้เราจะเห็นเลยว่าเนื้อโคดำลำตะคอง ภายใต้ความร่วมมือของทุกภาคส่วนเนี่ยจะเห็นเนื้ออันนี้ขายในห้างสรรพสินค้าใน shelf ทั้งในประเทศ รวมถึงในอนาคตมีโอกาสที่ออกไปสู่ต่างประเทศสำคัญที่สุดนะจะเป็นการลดการนำเข้าเนื้อจากต่างประเทศ และทำให้เนื้อไทยเทียบเท่ากับต่างชาติ รวมถึงอย่างที่บอกนะว่าอาหารการกินของไทยเรานะถ้าเราบอกว่าวากิวเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของญี่ปุ่นนะโคดำลำตะคองหรือ Black Cow ลำตะคองเนี่ยมันก็คือซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่สามารถสูสีเทียบเท่าได้เลย ในอนาคตไม่แน่นะเนื้อวากิวในเมืองนอกอาจจะมีน้อยกว่าเนื้อโคดำลำตะคองของเมืองไทยก็ได้ค่ะ
หลังจากการเปิดตัวในวันนี้ แล้วอะค่ะเราจะทำการตลาดหรือว่าการประชาสัมพันธ์ยังไงเพื่อให้เนื้อโคขุนมันกลายเป็นเหมือนแบบว่าอย่างที่บอกไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเลย
ได้ค่ะ ถ้าดูสำคัญที่สุดนะว่าการประสบความสำเร็จของผู้ประกอบการเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ของเขาต้องดี ของเขาต้องสามารถขาย marketing ได้ รวมถึงมีเรื่องของการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ถึงช่องในวงกว้างอย่างวันนี้นะทุกท่านที่เป็นสื่อมวลชนได้มาร่วมกันก็มีส่วนสำคัญในการช่วยโปรโมท นอกเหนือจากนี้นะบริษัทที่เข้ามาร่วมโครงการกับเราเนี่ยก็จะมีการวางแผนตั้งแต่เรื่องการลงทุน วางแผนเรื่องการตลาด ไม่ว่าวันนี้เราจะมีเชฟต้นของร้านฤดูมาช่วยในการโปรโมทแล้วก็จะเป็น partner สำคัญในการที่จะใช้เนื้อนี้ในร้านอาหาร รวมถึงเป็นการโปรโมทคุณภาพดีอย่างไร ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะการขายไม่ว่าจะเป็น บี ทู บี หรือ บี ทู ซี เนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ตัว Black Cow ลำตะคองเนี่ยเป็นที่รู้จัก และนอกจากนี้นะ Influencer หรือแผนทางการตลาดทั้งหมดตอนนี้อยู่ใน pipeline อยู่แล้ว ที่จะมี partner ทั้ง Wholesale Retail แล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆ ในการช่วย ที่เรา challenge นะแปลว่า สาม ปี หนึ่งร้อย ล้าน สงสัยเปลี่ยนเป็น สาม ปีพันล้านดีไหมคะเพราะดูแล้วโน้มแล้วร้อยล้านน่าจะน้อยเกินไปแล้วสำหรับ Black Cow ลำตะคองค่ะ
มองตลาดไหนไว้อะครับที่เป้าหมายมี action plan ไหมครับ
นะคะอย่างในประเทศไทยนี่นะคะ เราบอกอยู่แล้วเรามีการพูดคุยกับทางตัวของแมคโครนะพูดคุยกับทางตัวของโลตัสนะซึ่งสำนักงานเราเองก็มีความร่วมมือใกล้ชิดกับแมคโครตอนนี้เป็น ซี พี Extra แล้วรวมกันรวมถึงเรื่องของตัวซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะที่จะเป็น partner สำคัญรวมถึงร้านอาหาร และตัวสำนักงานเราเองนะเราทำเรื่อง Food Innovation ฉะนั้นเราจะมีความร่วมมือกับตัวของสมาคมต่างๆ รวมถึงร้านอาหารที่อยู่ในพิกัดที่เรามีความร่วมมือ รวมถึงอย่างยิ่งเรามีผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นป๋าเต็ดในการโฆษณา เรามีคุณลุงธรรมนะเรามีหลายๆคนที่มาช่วย ฉะนั้นตรงเหล่านี้ไม่ค่อยห่วงเรื่องการตลาด ตอนนี้ห่วงอย่างเดียวรู้ป่ะ ห่วงเขาผลิตไม่ทันเนี่ยแหละ เฮียอาจจะไม่ได้นอนเลยนั่งกับวัวตลอดเวลานะ ฉะนั้นตอนนี้เราเชื่อว่าทั้งฝั่งของการตลาดพร้อม การ พี อาร์ พร้อม Production พร้อม แต่เพียงแต่ว่าเราต้องเป็น speed ที่ไปตรงกัน เมื่อมีออเดอร์ พี อาร์ งานเข้ามาปุ๊บ เฮียก็ต้องผลิต Production ให้ได้คุณภาพสำคัญที่สุดเรื่องของอาหารนะ ย้ำเสมอก็คือ Quality ที่เราต้องมีคุณภาพที่จะทำให้ผู้บริโภคมั่นใจนะใน Black Cow ลำตะคอง สิ่งเหล่านี้อยากจะขอฝากไว้เลยนะเฮียว่าสำคัญที่สุดเมื่อขยายตลาด Product เฮียต้องดีเสมอต้นเสมอปลายและผู้บริโภคจะมั่นใจหลังจากนั้นไปเฮียก็พูดง่ายๆนะกลายเป็นนิลมังกรที่ติดปีกบินบนฟ้า อาจจะเป็นพันล้านเร็วๆนี้ค่ะ
สำหรับเกเองล่ะคะรู้สึกไงบ้างวันนี้ธุรกิจของเราได้แบบว่าเป็นรูปเป็นร่างแล้วมันก็มีแววว่าจะขยายใหญ่โตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย เราเองเนี่ย จะไม่ได้ออกจากมุมมืดเลย ถ้าเราไม่มีอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคออกเฉียงเหนือตอนล่าง ไม่มีสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ จับเราขึ้นมาเจียระไนจับเราขึ้นมาแต่งตัวนะครับ ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย Impact ตรงนี้มันไม่ได้เกิดเฉพาะที่ฟาร์มเราฟาร์มเดียว แปด เครือข่ายวิสาหกิจชุมชนที่ร่วมกับเรา แล้วก็ประชาชน ไม่น้อยกว่า สี่ร้อย ครอบครัวนะครับ นับเป็นจำนวนคนก็ประมาณ สองพันห้าร้อย คนเนี่ยจะได้รับผลกระทบตรงนี้ไปด้วยนะครับ ในภาพรวมของเศรษฐกิจของคนเลี้ยงวัวเนี่ยก็จะดีขึ้นตามไปด้วย แล้วก็ข้อสำคัญก็คือเราเนี่ยไม่ได้พัฒนาแค่ผลิตภัณฑ์ บุคลากรเราก็พัฒนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกน้องๆที่เป็นนักศึกษาที่จะสตาร์ทอัพเนี่ยให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ไม่ได้ให้เป็นเกษตรกรเหมือนเดิมนะครับ เพราะงั้นเนี่ย เอ่ออย่างที่อาจารย์เติ้ลท่านได้เป็นห่วงว่าคุณภาพท่านท่านเคยเคยปรารภกับผมว่า คุณภาพอะ มักจะสวนทางกับปริมาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า scale up แล้วเนี่ย ทำยังไงจะให้คุณภาพเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ scale up ของเราเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้แค่การทำให้เกิดโดยธรรมชาตินะครับ เราได้นำเทคโนโลยีในเรื่องของการคัดเพศอะไรต่างๆนานา ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในเอเชีย แล้วก็ติด top five ของโลกเอาเข้ามาใช้นะครับ โดยคำแนะนำของท่านอาจารย์เติ้ลนะครับว่าว่าเราจะต้องมีเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาช่วย ณ ปัจจุบันเนี่ยเขาคงในเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย น่าจะได้นำเสนอต่อไป ซึ่งผมเชื่อว่า ถ้าเราได้ใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยในเรื่องของปริมาณเราไม่ห่วงแล้วครับ ตอนนี้เราก็ดูในเรื่องของคุณภาพ ซึ่งต้องต้องเรียนว่าคุณภาพเราในเรื่องของการ feed อาหารอะไรต่างๆนานาเนี่ยข้อมูลงานวิจัยที่เราได้รับเนี่ยมันเป็นอะไรที่จับต้องได้ แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเราเราไม่กลัวครับที่จะทำให้ คุณภาพของอาหาร drop ลงหรือว่าเสียหาย เพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของพื้นฐานดี ผมเชื่อว่า ผลิตผลต้องออกมาดีครับ
ก็ดูนะประกบขวาด้วยท่านอธิการบดีมหาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งท่านทำเรื่องโคมาโดยตลอดซ้ายมือมีคนในพื้นที่ตรงกลางเรามีสตาร์ทอัพสาย AgTech เป็นกระตักฉะนั้นด้วยการประคองของพวกเราทุกคนนะแน่นอนที่สุดของของเฮียจะต้องเป็นพรีเมียมแล้วก็เป็นที่ยอมรับในเวทีโลกท่านอธิการมีอะไรเพิ่มได้ไหมคะ
ก็ในส่วนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ยินดีที่จะร่วมมือทาง เอ็น ไอ เอ แล้วก็ทางมทสนะครับสำหรับเรื่อง Black Cow ในครั้งนี้นะซึ่งผมคิดว่าด้วยประสบการณ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็จะช่วยยกระดับในเรื่องความน่าเชื่อถือมากขึ้นว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกนะท้ายสุดคือเป้าหมายเป็นอย่างนั้นนะครับคงไม่ใช่เฉพาะแบรนด์ในประเทศไทยนะคนต่างชาติที่เป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยต้องมาถามหา Black Cow เหมือนเราไปญี่ปุ่นแล้วอยากกินเนื้อวากิวแต่ไม่มีโอกาสได้กินเพราะมันแพง นะครับเช่นเดียวกันนะนักท่องเที่ยวต่างประเทศซึ่งมาประเทศไทยเยอะแยะเลยประเทศไทยเป็นนักท่องเที่ยวมาเยอะฉะนั้นเขาจะต้องพูดถึง วัวดำนะ Lam Takhong หรือว่า Black Cow ของ Lam Takhong เนี่ยซึ่งน่าจะเป็นแบรนด์ที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ได้แล้วผมได้ชิมแล้วก็เมื่อกี้ผมขึ้นบนเวทีก็ยังเคี้ยวอยู่เลยนะครับก็อร่อยมากนะครับแล้วก็มั่นใจว่าความน่าเชื่อถือของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในในการเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการเกษตรและอาหารรวมทั้งความรู้ด้านอื่นๆในการยกระดับแบรนด์ในการที่จะทำเรื่องการเพิ่มมูลค่านะจะเสริมเพิ่มเติมทำให้ผู้ประกอบการได้ร้อยล้านแน่ๆแล้วก็แบรนด์นี้ก็จะเป็นแบรนด์ของประเทศและเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของประเทศเพราะอาหาร เป็นสิ่งที่ประเทศไทยโดดเด่นอยู่แล้วนะ
ใช่
นะครับถ้าจะเพิ่มเรื่อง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 เนื้อโคนะครับก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรแล้วก็ผมคิดว่าด้วยบรรยากาศของภาคอีสานเนี่ยนะครับด้วยบรรยากาศของแถวแถว Lam Takhong ซึ่ง ภูมิอากาศเนี่ยไม่ได้ย่อหย่อนไปกับออสเตรเลียซึ่งก็อยู่ในเขตแล้งๆที่จะมีหญ้าเยอะอยู่ในเขตอเมริกาก็จะมีทุ่งหญ้าแพรรี่ของเราก็เหมือนกันนะก็เป็นทุ่งหญ้าซาวน่าเหมือนกันนั้นก็เหมาะสำหรับที่จะเลี้ยงสัตว์ได้ดีแล้วก็ สัตว์เหล่านี้ก็กินหญ้านะอันนั้นหญ้าก็เป็นวัตถุดิบที่สำคัญรวมทั้งอาจจะมีการเพิ่มเติมซึ่งผมคิดว่าทางมตสก็ได้ทำเรื่องนี้อย่างเข้มข้นเพราะฉะนั้นด้วยสานพลังกันระหว่าง เอ็น ไอ เอ เองมตสเองมาและเกษตรศาสตร์เองรวมทั้ง เจ้าของกิจการเองซึ่งมีความตั้งใจและผมดูเมื่อกี้ฟาร์มสะอาดสะอ้านมากก็คิดว่าแบรนด์นี้น่าจะเป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับแบรนด์ที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศและก็สร้างรายได้ให้ประเทศต่อไปได้ครับขอบคุณครับ
มีอะไรเพิ่มสักนิดไหมคะสั้นๆ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนาะก็เป็นอีกหนึ่ง งานนะคะที่เรามาช่วยกันสนับสนุนผู้ประกอบการที่เป็นวิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการในภูมิภาคนะคะก็อุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคร่วมกันกับ เอ็น ไอ เอ กับทางมหาลัยเกษตรนะคะก็ใช้ว่าขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการพัฒนา Innovation Ecosystem เพื่อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะคะแล้วก็ผลักดันผู้ประกอบการไทยโคไทยสู่ตลาดโลกค่ะ
อยากจะเสริมอีกอย่างนะ ถ้าประเทศไทยเรามีนิลมังกรแบบนี้เยอะๆ การกระจายตัวของธุรกิจนวัตกรรมในภูมิภาคจะดีขึ้นมาเยอะมากๆ เพราะว่าสิ่งที่ยกระดับไม่ใช่ยกระดับเฉพาะบริษัทนี้บริษัทเดียว แต่เป็นการยกระดับวิสาหกิจชุมชน ทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถยกระดับไปด้วย ถ้าเรามีแบบนี้เยอะๆ มันจะเกิดแรงกระเพื่อมมาว่านวัตกรรมทางอาหาร การเพาะเลี้ยงหรือว่าโคของเราเนี่ยจะไม่แพ้ที่ใด และในอนาคตนะเราจะทำให้ภาคธุรกิจของในภูมิภาคเนี่ยมีการเติบโตที่สูงและลดความเหลื่อมล้ำ เราอยากให้ประเทศไทยเราเป็นชาตินวัตกรรม แล้วเป็นที่สุดของทุกอย่าง รวมถึงเรื่องของโคเนื้อโคดำ Lam Takhong ค่ะ
จริงๆก็มาร่วมเปิดตัว การร่วมงานกันของฟูมฟัก เอ็น ไอ เอ แล้วก็อีกหลายๆหน่วยงานเนี่ยในการแนะนำแบรนด์ใหม่ล่าสุดนะฮะซึ่งเกิดจากการที่ เอ็น ไอ เอ ได้ไปค้นหา นวัตกรรมของคนไทยนะฮะแล้วก็ไปเจอ เอ็น วี เค Farm ซึ่งทำเรื่องของเนื้อวัว พันธุ์ที่แบบผสมสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกจนก่อให้เกิดเป็นสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาที่เราเรียกกันว่า Black Cow นะฮะซึ่งวันนี้ก็เลยมาแนะนำซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากการสัมภาษณ์ที่อยากให้ไปลองชิมนะฮะเพราะว่ามันมันอร่อยมากครับส่วนที่ยืนอยู่ด้วยกันนี้ก็มีทั้งมีเชฟต้นนะฮะแน่นอนเฮียสูงนะฮะแล้วก็คุณคุณรุ่งธรรมนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งฟูมฟักขึ้นมาครับ
ครับผมก็ได้ลองแล้วแล้วก็รู้สึกว่า วัวเนี่ยที่เป็น Black Cow เนี่ยเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับผมซึ่งไม่เคยมีมาก่อนละกันครับปกติก็จะมีสายพันธุ์ต่างๆเป็นวัวพื้นบ้านเป็นวากิวเป็นผสมกันอันนี้คือมีการผสมกันของหลายสายพันธุ์ทั้งวัวพื้นบ้านทั้งวากิวทั้งตัวที่เป็นแองกัสแล้วผมว่าสิ่งที่มันได้ออกมามันก็มีความแตกต่างจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วตอนนี้ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าตลาดของเมืองไทยเกษตรกรไทยเลี้ยงวัวคุณภาพที่สูงขึ้นเรื่อยๆในสิบปีที่ผ่านมาผมเห็นการเปลี่ยนแปลงเพราะที่ร้านจะใช้วัตถุดิบไทยตลอดเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นการพัฒนาอย่างรวดเร็วของเกษตรกรไทยที่สามารถทำไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวครับจะเป็นอันที่เห็นชัดที่สุด ซึ่งออกมาดีมากๆคือต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนสิบปีตอนที่ผมเปิดร้านเลอดูเนี่ย เรียกได้ว่าเจอปัญหาละกันว่าไม่หาไม่สามารถหาเพราะเราใช้ของไทยหมดสิ่งเดียวที่เป็นปัญหาในตอนนั้นนะสิบ สิบ สิบเอ็ดปีก่อนคือเนื้อวัวไทยที่ยังอาจจะเอามาเสิร์ฟใน fine dining ได้ยากหน่อยเพราะว่าคุณภาพยังไม่ค่อยคงที่แต่ตอนนี้สิบปีให้หลังผมกล้าพูดได้เต็มที่ว่าเอ่อเนื้อวัวของไทยเนี่ยดีขึ้นเยอะมากๆแล้ววันนี้พอมีโอกาสได้ชิม Black Cow เนี่ยครับโคดำเนี่ยก็รู้สึกว่าดีมากๆที่ดีใจมากๆที่มี เนาะบริษัทของฟูมฟักร่วมกับสถาบันร่วมกับเกษตรกรสามารถทำ ของวัตถุดิบไทยให้มันออกมาที่เป็นที่เชิดหน้าชูตาแล้วก็เชฟได้ใช้แล้วก็สามารถเอาเสิร์ฟให้ทั้งคนไทยเองและคนต่างชาติเองได้ลิ้มลองครับ
ก็จากที่เราทำงานกันมาครับเราทำการบ้านกันมาเราเรียนรู้ทางโคดำ Lam Takhong แล้วเราก็ สร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมาเป็น Black Cow Lam Takhong เนี่ย จุดประสงค์เราคือเราอยากให้คนไทยทั้งประเทศรู้ว่า เนื้อที่ดีอ่ะไม่ได้มีแค่วากิวกับแองกัส มีเนื้อที่ดีสู้ได้แล้วเราเชื่อว่าดีกว่าด้วยเพราะวากิวกินแล้วเลี่ยนแองกัสกินแล้วไม่มีรสชาติแต่มีสิ่งที่ดีกว่านั้นคือ Black Cow อ่ะ นุ่ม มีมันแทรกแล้วก็มีรสชาติทุกครั้งที่ผมลองชิมเข้าไปอะครับรสชาติของเนื้อยังอบอวลอยู่ในปากแล้วที่สำคัญมันไม่เหนียวแล้วมันไม่เลี่ยนเราก็เคยคิดว่าเลยเลยคิดว่าอยากให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยได้ลิ้มรสและรู้เรื่องนี้เสร็จแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อรู้เรื่องนี้แล้วเนี่ย ความคิดความเชื่อแต่เดิมว่าเนื้อที่ดีต้องเป็นเนื้อนอกจะเปลี่ยนไป แล้วหลังจากนั้นนะครับ step ถัดไปที่เราอยากทำคือ เราอยากทำให้คนทั้งโลกได้รู้ว่านี่คือเนื้อที่ดีที่สุดชนิดหนึ่งของโลกและเกิดขึ้นที่ประเทศไทย นั่นคือเนื้อ Black Cow Lam Takhong ครับ
ในส่วนของการที่เมื่อกี้ที่ได้บอกไปว่าเราอยากทำให้เนื้อรู้จักคนทั้งโลกเรา plan ไว้ยังไงบ้าง
เราเริ่มจากในประเทศก่อนนะครับ ในประเทศเนี่ยเราเริ่มจากเราจะเราจะเล่าเรื่องราว โดยภายใต้คอนเซปต์ที่บอกว่ามันคือที่สุด ต้องบอกว่า Black Cow อ่ะมีองค์มันครบในทุกมิติของคำว่าที่สุด ที่สุดของสายพันธุ์คือมีสายพันธุ์ไทยอยู่ในนั้น มีความนุ่มของแองกัส มีความมันแทรกความชุ่มชื้นรสชาติที่ดีของวากิวอยู่ในนั้น เสร็จปั๊บการเลี้ยงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สูตรอาหารของเขาเนี่ยสูตรแบบ basic มีครบ มีสูตรพิเศษ แล้วก็มีสูตรลับ อย่างเราเคยได้ยินมาว่ามัตสึสกะเนี่ยกินเบียร์ เนื้อ Black Cow เนี่ยครับกินสาโท มีโปรไบโอติกธรรมชาติที่ทำให้ในในเนื้อเนี่ยมีทั้งโอเมก้าสามหกเก้ามีครบทุกอย่าง คือทั้งคุณค่าทั้งรสชาติทุกอย่างมาครบ เราจะเอาเรื่องราวเหล่านี้ครับเล่ามันออกไป เสร็จปั๊บหลังจากนั้นเรามีวางการวางแผนในแง่ของทางออนไลน์ ที่ในอนาคตเนี่ยจะมีทั้งอินฟลูเอนเซอร์มีทั้งอะไรทั้งหลายจากทั่วโลกเข้ามาลอง นี่คือสิ่งที่เราวางแผนไว้ แม้กระทั่งพี่เต้เองยังบอกเลยว่า จากที่พี่เต้ลองแล้วเนี่ย ใครก็ตามที่ชอบกินเนื้อ แล้วเป็นอินฟลูมันต้องมาลองถึงจะได้รู้ว่าของเราเนี่ยเจ๋งจริง ซึ่งก็ในแผน step ถัดไปถัดไปของเราครับ
ก็อยากจะฝากทั้งผู้บริโภคนะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้เสิร์ฟแค่ความอร่อยให้กับท่าน เราเสิร์ฟทั้งคุณค่าโภชนาการ ไม่ว่าจะเป็นโอเมก้าสามหกเก้าเซซามีน glutamic acid หรือว่ากลูตาไทโอน ซึ่งเร็วๆนี้งานวิจัยจะออกมาเป็นรูปธรรมให้ผู้บริโภคท่านสามารถจับต้องได้ แล้วก็รับรู้ได้โดยสร้างความเชื่อมั่นจากสถาบันที่เรียกว่าทุกคนเชื่อถือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อของ Black Cow Lam Takhong เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ความอร่อยครับ มันมีทั้งคุณประโยชน์แล้วก็คุณค่าในตัวมัน และข้อสำคัญที่ผมใส่ลงไปนอกจากอาหารแล้วก็คือความรักแล้วก็ความเอาใจใส่ที่เรามีทั้งหมดใส่ลงไปตรงนี้เพื่อสร้างการรับรู้ว่าเนื้อไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ